จริงๆกิจกรรมวันนี้มีอะไรใหม่ๆให้ทุกคนดูด้วยครับผม อาจจะไม่พิเศษมากแต่รู้สึกว่ามันใหม่สำหรับตัวเอง
นี่คืออะไรที่ใหม่สำหรับตัวเองซี
<laughs>
คือทำอะไร
แอบบอก
บอกได้นะบอกได้
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยว
จริงๆมันคือการ รวม ได้ไหมหนูคำนี้ได้ไหม
หนูยังไง
เหมือนมาคนละ fan meet อะ นุนิวยังคิดเลย
นึกออกแล้วครับตอนนี้ใช่ครับมันเป็นการ mix ที่เรา ไม่เคยทำมาก่อนเลยครับ
ใช่ใช่
อ๋อแต่อันนี้ไม่เคยทำจริงๆ
ก็จะเห็นครั้งแรกบนเวทีนี้วันนี้
ใช่ครับที่ผ่านมาไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยจริงจังขนาดนี้
เดี๋ยวแม่จะ feel มาก
สาผมโชว์บนเวทีจริงๆเราก็แอบคิดเหมือนกันนะแต่น่าจะใช้เวลาเกินไป
ครับก็แต่อยากพูดนิดนึงแล้วกันครับก็อยากจะขอบคุณทางโนแลนครับที่ จัดงานได้แบบใหญ่โตขนาดนี้ครับใช่เป็นการเปิดตัว เราให้เราเป็นตัวแทนครับของทางแบรนด์โลแลนครับก็ดีใจมากๆเลย
วันนี้แฟนคลับกี่คนคะ
แฟนคลับมาเต็มฮอลเลย
800ครับ
บัตรเต็มแน่ทุกที่นั่งเลยครับรู้สึกเราเป็นไงบ้างแฟนคลับนั้นมา support ตาม support เราทุกที่ทุกงานเลย
ก็ยังดีใจทุกครั้งครับดีใจมากๆทุกครั้งที่ไม่ว่าจะงานไหนๆทุกคนก็คอย support ตลอดเลยครับจนวันนี้ก็เห็นทุกคนมาแบบเห็นมากันเยอะมากเลยเกือบจะเต็มฮอลเลยครับก็ดีใจครับหวังว่าทุกคนวันนี้ก็จะสนุก กับงาน fan meet ของพวกเราในวันนี้ครับมีเล่นเกมด้วยอยากเล่นเกมกับทุกคนแล้ว
แสดงว่าไม่ได้เจอแบบใกล้ชิดอย่างนี้นานแล้ว
โหจริงๆเมื่อกี้เดินผ่านหลังเวทีรู้สึกวิ่งเราจัด mini fan meet แบบจริงจังเพราะว่า
ก็ใหญ่อยู่นะครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยจริงๆต้องขอบคุณทางโรแลนด์ด้วยที่แบบจัดกิจกรรมแล้วแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยิ่งใหญ่มากครับผมจริงๆแต่เราต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่สนับสนุนตัวซีนิวนะครับผมที่ทำให้โรแลนด์ได้มองเห็นแล้วก็เอาเราไปพรีเซนเตอร์เราก็ใช้จริงแล้วก็อยากแชร์บอกต่อกับทุกคนด้วยเพราะว่าโรแลนด์เป็นผลิตภัณฑ์เส้นผมที่แบบดีมีคุณภาพครับ
ไอะอย่างวันนี้เป็นยังไงแบบเรื่องของเสียงมีความพร้อมไหมฮะ
อ๋อนุนิวเริ่มดีแต่พี่ซีเริ่มไม่ได้แล้ว
มันจะสลับกันเป็นนะ
แต่ว่า
ผมเป็นอย่างนี้
นุนิวเป็นยังไง
ผมเป็นอย่างนี้บ่อยครับ
เล่าเหตุการณ์วันนั้นก่อนก็ได้เกิดอะไรขึ้นเสียหาย
เหตุการณ์วันนั้นอ๋อก็ ถ้าเล่าย้อนไปก็จริงๆวันนั้น ก่อนวันนั้นนะครับก่อนวันนั้นประมาณ2วันจริงๆเริ่มมีไอบ้างนิดหน่อยครับใช่ก็เลยลองตรวจดูว่าเป็นโควิดหรือเปล่าก็ไม่เป็นครับใช่จนแต่ว่าวันนั้นวันงานตอนช่วงกลางวันก็ยังปกติยังแบบ happy ยังร่าเริงยังตะโกนคุยกับทุกคนอยู่เลย
ตะโกน
แต่ไม่ได้ตะโกนเยอะนะทุกคนอาจจะคิดว่าเสียงหายเพราะตะโกนหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่ใช่ครับปกติไม่ค่อยได้เป็นแบบนี้บ่อยๆเท่าไหร่ครับ
หนูเสียงหายว่าหนูแบบว่าร้องเพลง เป็นแบบแอเรียลโหยหวนเป็นดิสนีย์ทุกวัน
แอเรียลเพิ่งลองช่วงนี้เท่านั้นยังไม่ได้ลอง
แต่หนูซ้อมแบบโหยหวนมาก อยากจะทำให้ดูแต่แบบเขิน
อยู่สองคน
เหมือนแบบว่า
ละครไทย
หนูรักในการร้องเพลงไงเวลาร้องเพลงก็จะแบบ ประมาณเนี้ยแล้วก็แบบชอบ
แล้วเสียงก็หายไปเลย
อันนี้ไม่ใช่เหตุผลนะไม่ใช่เหตุผลอันนี้แซวเล่น
ครับ
คือเสียงหายเหมือนแอลเรียไปเลยเหรอ
อากาศน่าจะเปลี่ยนบ่อยแซว
ไม่เกี่ยวกับอะไรกับแอเรียลนะครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวแต่แซว
จริงๆแล้วมันคืออะไร
แต่คุณหมอว่าเป็นข้ออักเสบ
อ๋อข้ออักเสบ
ใช่พอไปตรวจแล้วครับ แต่คิดว่าสาเหตุน่าจะมาจากช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยครับ แล้วก็วันนั้นไปเจอแดดด้วยแดดแรงมากๆด้วย แล้วก็ไปลมทะเลด้วยครับไปนั่งเรือที่ทะเลแล้วก็ตากลม
หรือว่าพักผ่อนน้อยไหมลูก
มีส่วนด้วยครับ แต่จริงๆพักผ่อนน้อยไม่ใช่เพราะว่างานเยอะหรือว่าอะไรนะครับผมพักผ่อนน้อยเองครับ
เอาตัวก่อนเลยงานไม่เยอะอีกเหรอ
ผมติดเกมครับ
มัวแต่เล่นเกมดูการ์ตูนครับ
นั่นก็คือเวลาพักผ่อนเราเหมือนกัน
จริงๆมันมีอาการเตือนมาก่อนล่วงหน้าเลยเหรอนุ่นนิว
มีแค่ไอนิดเดียวครับอยู่ดีๆมันก็แบบหายไปเลย
หายไปเลย
อย่างซีนที่ทำให้แฟนคลับเป็นห่วงวันนั้นก็คือมีน้ำตาแตกกลางงาน
อ๋อ
ด้วย
ใช่ครับวันนั้นแบบรู้สึกแต่จริง ๆ แค่รู้สึกว่าไม่เราตั้งใจมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังเงี้ยครับแล้วช่วงกลางวันเรายังปกติอยู่เลย แต่อยู่ดีมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้ครับ ซึ่งเราก็ยังไม่ทันได้เตรียมใจเนาะครับ ก็เลยแบบก็รู้สึกเสียใจนิดหน่อยครับที่แบบว่าไม่ได้ร้องเพลงให้ทุกคนฟังวันนั้นก็เลยไม่ค่อยได้ร้องเพลงเลย จริงๆก็ไม่ได้นอยอะไรมากขนาดนั้นครับ ตอนนี้ก็กลับมาดีขึ้นเยอะมากๆแล้วครับ
แต่ได้กำลังใจดีเฮียรีบเข้าไปปลอบเลย
ใช่
โอ้โหวันนั้นก็ตกใจเหมือนกันนะไม่คิดว่าหนูจะร้องเหมือนกัน
มันมาเองครับจริงๆ ไม่ได้อยากจะร้องเหมือนกัน
บวกกับแบบเสียงแฟนคลับแบบว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ครับ
กำลังใจมา
เวลามีคนโอ๋จะยิ่งหนักเลยครับ
อืม
อย่างพี่อย่าง
อ๋อเฮียห้ามโอแล้วใช่ไหมหนูร้องไห้
ไม่ก็โอได้
จังหวะตอนนั้นพี่ซีตกใจไหมตอนนั้นพี่ซีตกใจไหมที่แบบ
ตกใจตกใจตกใจแต่เราทำให้เข้าใจมากขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าเลยเคยมีเหตุการณ์แบบเสียงเกือบเป็นแบบนี้ฮะแต่ไม่ถึงแบบขั้นนี้รู้สึกว่าเข้าใจในความศิลปินในการรักในการร้องเพลงแล้วเขาแบบว่าชอบร้องเพลงเมื่อกี้ยังคุยอยู่อยากเป็นนักร้องนักร้องอยากเป็นศิลปินอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งมันเหมือนเป็นอะไรอ่ะมันก็เปรียบเสมือนหัวใจนะเพราะมันเป็นสิ่งที่เรารักอะไรเงี้ยก็ทำให้เข้าใจแบบมากขึ้น
อย่างพี่ซีวันนี้ก็เสียงไม่ค่อย
ผมเป็นอย่างนี้บ่อยอยู่แล้วครับพี่
วันนี้ปกติใช่ไหม
จะแบบเป็นแบบแพ้อากาศอะไรเงี้ยครับผมเสียงแหบมีเสลดบ้าง
แต่ก็ไม่น่าจะเสียงหาย
ไม่จริง ๆ ก็อยากลองเป็นเหมือนกัน
เฮียอย่าเป็นเลย
ไม่เคยเป็น
อย่าเป็นเลย
อยากรู้ใช่ไหมว่านิวนิวจะปลอบยังไง
นุนิวจะปลอบยังไง
ถ้าเป็น
ถ้าเฮียเป็นถ้าเฮียเสียงแหบเหรอ
ถ้าเสียหายนุ่นนิวจะปลอบยังไง
หนูลองเลยลองตอบเลยจ้ะ5 4 3 2พี่ซีเสียงหาย
ก็บอกแบบก็บอกที่เฮียบอกแหละ
เดี๋ยวเป็นจริงนะหนูถ้าหนูปอบมาเฮียร้องไห้ทำไง
เฮียไม่ร้องหรอกก็บอกที่เฮียบอก
พี่อ่ะก่อนระวัง
เนี่ยก็
กลับมาคุณหมอว่าไงบ้างคุณหมอให้ระวังอะไรบ้างอ่ะนุ่นนิว
อ๋อก็คุณหมอก็บอกว่าอย่าใช้เสียงเยอะครับช่วงนั้นครับ ใช่คุณหมอก็วันนั้นก็ฉีดยาด้วยครับ เพราะว่า เล่านะ ฉีดยาด้วยครับ เพราะว่ากลัวแบบว่ากินยาอย่างเดียวแล้วมันจะไม่กลับมาครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็มีงานที่ต้องใช้เสียงเหมือนกันครับกลัวจะกลับมาไม่ทัน
นู่นนี่เราตกใจไม่กลัวว่าเสียงมันจะหายไปเลย
ตกใจครับ
เสียงกลับมาไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็ยังแอบกังวลเหมือนกันครับเพราะจริงๆตอนนี้ยังไม่ได้กลับมา 100%ครับยังเหลืออีกนิดหน่อยครับแต่ว่ากลับมาเยอะเพราะเยอะมากๆที่จะแบบร้องเพลงให้ทุกคนฟังได้แล้ว
แต่ยังไม่ถึงขั้นที่แบบคุณหมองดใช้เสียงไปเลย
อ๋อยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ก็แค่ให้ระวังก็อย่าใช้เสียงเยอะ
จริงๆทางค่ายมีคุยกับพวกเราไหมเอ๊ะหรือเราจะเบรกงานลดงานลง
พักงานบ้าง
เผื่อพัก
มีเวลาพักผ่อน
หรือเราไม่อยากพักเลย
จริงก็ไม่ค่อยอยากพลาด ใช่ครับจริงๆไม่อยากพลาดโอกาสใดๆเลย
อยากเจอแฟนๆตลอดอย่างเงี้ย
อยากเจออยู่แล้ว
อันนี้ก็เลย warm เสียงเป็นแอเรียล
อันนั้นผมแซว
เมื่อวาน
เห็นว่าตอนพาไปโรงพยาบาลนี่เฮียซีคือพาน้องไปด้วยตัวเองเลย
ใช่หลังจากเสร็จงานก็ไปตรวจด้วยฮะไม่ใช่ตรวจแค่หนูตรวจด้วย
ไปด้วย
ก็ถือ
ใช่ตรวจด้วยกันเลย
ตรวจด้วยกันไปเลยตรวจทุกอย่างด้วยกันตรวจโควิดด้วยกันไปเลยว่าจะเป็นไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นโควิดทั้งคู่เลยครับ
แฟนๆชมว่าเฮียแบบดูแลน้อง
โอ้ยจริงๆก็ดูแลกันฮะอย่าคิดว่าเฮียดูแลน้องอย่างเดียวจริงๆก็ดูแลกัน
ต่างคนต่าง support กันเนาะ
ใช่
อ่ะร้องข้ามกำแพงล่าสุดติดเทรนด์โลก
ถามคนเดียวเลย
เลย
ติดเทรนด์โลกเป็นไงบ้างครับเป็นไงกับพี่มาย
ดีใจมากๆเลยครับ ใช่ตอนที่รู้ว่าจะได้ไปแบบที่รายการติดต่อมารู้ว่าจะได้ไปออกกับพี่ไมค์ก็ดีใจดีใจมากๆครับ เพราะว่าส่วนตัวฟังวง4EVE อยู่แล้วครับ ฟังเพลงวง4EVE เยอะมากๆ แล้วก็ติดตามพี่ไมค์แล้วอยู่แล้วด้วยครับ ใช่แล้วแบบก็ดีใจอ่ะได้ร้องกับพี่ไมค์อ่ะพี่ไมค์น่ารักครับ
หนู
พี่ไมค์สวยมากๆ
หนูจะดีใจกับเขาเรียกว่าอะไรได้ featuring กับศิลปินที่เป็นศิลปินจริงๆหนูจะตื่นเต้นทุกครั้งเห็นว่า happy
ใช่ครับจริงๆ
feel ตอนอยู่หลังกำแพงมันตื่นเต้นขนาดไหนคะน้องนิวครับ
คิดว่าน่าจะไม่ตื่นเต้นเท่าพี่ไมค์ <laughs> รู้สึกว่าพี่ไมค์น่าจะตื่นเต้นแล้วก็น่าจะเครียดกว่ามากๆเลย เพราะว่าเราก็เคยไปข้ามกำแพงกับเฮียมาครั้งหนึ่งแล้วไปอยู่หน้ากำแพงเครียดมากๆเลยครับไม่รู้ว่าหลังกำแพงคือใคร ส่วนหลังกำแพงก็ชิวๆเลยครับไปเหมือนไปแกล้งเขาเหมือนไปแกล้งหน้ากำแพง
เตรียมแผนไปเยอะไหมครับว่าจะหลอกพี่มายยังไง
จริงๆก็ไม่ได้เตรียมไปหลอกเยอะขนาดนั้นครับ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าพี่ไมค์จะจำได้หรือเปล่า
แต่เหมือนว่าน้องก็ร้องเสียงจริงเลยนะไม่ได้ดัดเสียงหรือแปลง
ไม่ได้ดัดเลยครับ
เราดีใจมาที่เขาจับไม่ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้รายการหนึ่งเขาก็จับเราได้ว่านิวแน่นอน
เอกลักษณ์เสียงเรา
จริง ๆ ดีใจครับที่ยังมีคนที่จับผมไม่ได้อยู่ <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็คือไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือว่าคนรอบตัวก็คือพอร้องปุ๊บนี่แหละนุนิว
เรียกว่าครั้งนี้ถือว่า complete เลยใช่ไหม
ก็ complete อยู่ครับใช่
กับการติดเทรนด์โลกเป็นไงบ้างครับครั้งนี้แบบว่ามันแบบใจฟูขนาดไหนครับนุนิวครับ
ฟูมากๆอยู่แล้วครับ ใช่เพราะแฟนๆแบบ support ทุกๆงานจริง ๆ ครับ แล้วก็ช่วยเล่นเทรนกันบ่อยมากๆเลย แล้วอันนั้นก็ติดเทรนโลกด้วยดีใจมากๆเลยครับ ใช่ก็อยากจะให้ทุกคน support พวกเราแบบนี้เป็นนานๆนะ
มีคุยกับพี่ไมค์ไหมครับอุ้ยติดเทรนด์โลกเทรนด์โลกเลย
อ๋อจริงๆ ถ้าอันนี้ยัง ยังไม่ได้คุยเป็นการส่วนตัวครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องชายหญิง ใช่แต่ก็มีแบบว่า มี reply ไปกันบ้างนิดหน่อยครับ reply story
เห็นมีคลิปแฟนๆแบบลงแบบสอนเต้นหยดน้ำตรงน้ำตากันด้วยวันนั้น
อ๋อใช่ครับวันนั้นก็มีเต้นหยดน้ำตากับพี่ไมค์ด้วยชอบเพลงนี้มากๆเลย
พี่ซีเป็นไงบ้างคะแบบได้เห็นน้องแบบได้ ร้องคู่กับศิลปินที่ชื่นชอบ
อุ้ยจริง ๆ หนูไป ทุกเขาเรียกว่าทุกยุคเลยนะ ไปทุกรายการแล้วทุกยุคก็รู้สึก โหหนูเข้าใจแบบว่าอย่างที่เคยบอกว่าหนูอยากเป็นนักร้องอะไรเงี้ยเรา คงแบบ ก็อยากให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็มีโอกาสอย่างนี้เรื่อยๆครับผมเพราะว่าการร้องเพลงกับคนที่เป็นศิลปินจริงมันสนุกนะมันได้ รู้จักการรักได้เทคนิคใหม่ๆหรือว่าการร้องใหม่ๆอะไรเงี้ย
พี่ซีไปเมื่อไหร่ครับ
ไปไหนครับ
ไปเป็นแขกรับเชิญ
ของ
หลังกำแพง
หลังกำแพง
จะมีไปบ้างไหม
หลังกำแพง จริง ๆ อยากไปเคยไปแค่หน้ากำแพง
หรือว่าจะหลุด เผื่อมี
เขาหลอกถามไงเขาหลอกถามเธอไง
อันนี้หลอก
อยู่ว่าเผื่อเธอแบบว่า
ก็ถ้ามีสักเทปก็ติด
เออ
เออ อึดอัดนะเนี่ยอึดอัดนะเนี่ย
บอกว่าเพิ่งมาเมื่อกี้
ถ้ามีหลาย ๆ เทปก็สามารถชวนได้ครับก็
อยากจะไปเป็น
ถือว่าเป็นโอกาสได้ฝึกการร้องเพลงของเราด้วย
อยากจะไปเป็นหลังกำแพงของ นุนิวไหมคะ
จำได้ไหมถ้าอยู่เขาจะจำ
เขาไม่น่าจะเลื่อนนะครับเพราะว่าน่าจะจำกันได้
จำได้อยู่แล้ว
จำกันได้
ถ้าเกิดเป็นเฮียอยู่หลังกำแพงครับ
หนูก็ดัดเสียงร้องเพลงเลยสิ
เอาถ้าเป็นเฮียหนูจะดัด ว่าเฮียจำได้แน่นอน
เอาดราม่าของ
พี่ขออีกเรื่องนึงนะขอโทษนะพอดีว่ามันมีเพจหนึ่งอะไรเงี้ยโยงอีกแล้วโยงมาคู่จิ้นอีกแล้วว่าแบบคู่จิ้นอย่างเงี้ยจิ้นเพื่อเอางานอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็มันโยงมาเป็นที่เราเลยอีกหนึ่งคู่อะไรเงี้ยรู้สึกยังไงที่แบบเวลาเจอดราม่าโดนโยงตลอด
จริงๆไม่มีด้วยเหรอครับ
จริงอันนี้โยงมาที่เรายังไม่เห็น
จริงๆ
อันนี้เป็นตัวข่าวที่ไม่ได้ถืออันนี้ให้ดู
อ๋อ
อย่างเวลาเกิดดราม่าอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
เออเวลามันเกิดดราม่าอะไรเงี้ยเพราะว่า
จริงๆ อันนี้เราอาจจะยังไม่ได้จริงๆ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาตามเท่าไหร่เลยครับเพราะว่าจริงๆ ช่วงนี้โฟกัสกับหลายอย่างมากๆ เพราะว่ามีหลายโปรเจกต์มากๆไม่ว่าจะเป็นดับแสงระวี แล้วมีเดี๋ยวผมมีซิงเกิลอีกต้องเตรียมตัวมากๆไม่ค่อยมีเวลาได้เล่นโซเชียลเท่าไหร่ครับก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าเอามีอันนี้ด้วยเหรอ
ดูเหมือน
ใช่ยังไม่ทราบ
จะยืนหนึ่งในการถูกโยงเสมอ
ถูกโยงเพราะว่าเขาบอกว่ามันแบบว่าดังมากช่วงนี้แบบมันกระแสมากมันจะโดนโยงไปง่ายที่สุดเพราะว่าวงการวายกำลังโดนเขาเรียกว่าโดนโซเชียลถล่มเยอะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ เรารู้สึกว่าเราก็เป็นตัวเองนี่แหละ เราก็อย่างที่ทุกคนเห็นเราแบบ ดูแลกันหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ take care กันหรืออะไร เราก็ทำด้วยความเต็มใจครับ เราไม่อยากบางทีเราไม่อยากคิดอะไรเยอะเราก็เป็นตัวของตัวเอง นี่ก็บอกหนูเสมอว่าเราก็เป็นตัวของตัวเอง ซึ่งบางเรื่องถ้าเราส่วนตัวเราก็ไม่ได้ว่าเราเป็นคนที่ดีบางเรื่องถ้าเรารู้สึกว่าเราผิด หรือว่าเรื่องไหนที่รุนแรงก็ให้สังคมตัดสิน แต่เรื่องไหนที่เรารู้สึกว่ามันสามารถ หย่อนหรือว่าปรับตัวได้หรืออะไรก็อยากให้โอกาส ในการแบบว่าทำตัวแบบให้มันดีขึ้นในบางเรื่องอะไรเงี้ยอันนี้ที่แบบ
แต่เหมือนคู่เราก็จะเป็นคู่ที่จับมือแบบข่าวผ่านทุกดราม่ามาได้เป็นอย่างดี
ใช่เพราะว่า
เรียกว่าผ่านทุกข่าวมาแล้ว
เลย
เออผ่านทุกทางมาหมดเลย
ผ่านทุกข่าว
ทุกดราม่าทุก
มาถึงข่าวดราม่าในด้านลบอย่างเงี้ยมันต้องคุยกันยังไงหรือว่ามันต้องให้กำลังใจกันยังไง
ตัวเรื่องเลย
จริงๆผมว่ามันก็มีเรื่อยๆเนาะเราไปห้ามให้ทุกคนคิดไม่ได้ อย่างน้อยเราก็ต้องแบบคุยกันในบ้าน แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรจริงใจต่อกันจับมือกันอย่างที่หนูบอกแล้วก็จับมือเดินไป ส่งหนูขึ้นฝั่งฝันส่งเฮียขึ้นฝั่งฝันหรือไปด้วยกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะเราแค่
อืม
เป็นเราแล้วก็ happy ดราม่าอะไรถ้าเราไม่ได้ผิดอะไรเราจะไปสนใจทำไมอะไรเงี้ย
จริงๆมันนอยไหมพอ
ใช่
หลายคนมองว่า
ถ้าเห็นก็หน่อย
เออว่าอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่ก็ถ้าเราไม่ใช่ก็
เจอบ่อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
โดนจับตามองเป็นหลักๆเลย
ก็ถ้าถามว่านอยไหมมีใครที่แบบว่าโดน ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ทำอะไรแล้วเราโดนดราม่าบ่อยๆมีใครไม่นอยบ้าง <laughs> มันก็มีนิดหน่อยแหละครับแต่ก็
เออ
นั่นแหละครับก็ช่างมันถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรเราก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว
นุนิวรู้สึกโชคดีขนาดไหนครับที่มีเฮียอยู่ข้างๆในทุกดราม่าเลย
งงมาก
มันเป็นเด็กบ้านกู
จริงจริง
ว้าว
จริงจริงจริง
เป็นเลย
คำถาม
อ่ะเดี๋ยว
ให้เกียรติสถานที่มาก
ให้เฮียตอบให้เฮียตอบก่อนให้เฮียตอบ
ไอ้เกียรติสถานี
เหมือน
ตอบก่อน
ว่า
เออ
ไม่จริงๆอยากจะบอกทุกคนกลับมากกว่าว่า
ให้น้องตอบก่อนให้น้องตอบก่อนแล้วก็ให้เฮียปิด
เอาให้เราตอบก่อน
ดีใจครับดีใจเพราะว่าก็จริงๆก็อยู่กับเฮียมาก็2
เออ
ปีกว่าๆแล้วครับก็จับมือเดินกันมาตั้งแต่แรกยันวันนี้ก็ยังจะจับมือด้วยกันต่อไปแบบนี้แหละครับจริงๆก็ ถ้าไม่มีเฮียอยู่ก็
ไอ้เฮีย
ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่ามีเฮียไว้นี่แหละครับสบายใจที่สุดแล้ว
เฮียบอกอะไรกับน้องไหมคะ
อาเฮีย ที่อยู่ข้างๆน้องตลอด
โอ้ยจริงๆผมสบายใจมากเลยครับผมเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้ชอบเรื่องดราม่าอะไรเงี้ย ปกติถ้าเราจินตนาการถ้าเรายืนตรงนี้คนเดียวเราต้องแบบ เจอคำถามอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า มีหนูสบายใจมากกว่าครับผมจะเป็นคนอื่นก็แบบ ไม่ใช่อ่ะเราทำงานเรารู้จักกันมาแล้วเราแบบเดินทางด้วยกันมามันเข้าใจอะไรมากกว่า
รู้ใจกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าดีใจที่มีหนูเป็น partner
โอ้ยดีใจทุกอย่างเลยครับผมไม่ว่าเป็น partner เป็นคนดูแลเป็นอะไรอนาคตก็ตามแต่ก็อยากดูแลกันอย่างนี้เสมอ